สวัสดีครับ สวนจักรภัทรสวัสดีครับผม นี่ วันนี้มาสูบน้ำใส่มะเงาะ ใส่เงาะโรงเรียนนี่ เอามาจากของมะพร้าวหันนี่แหละครับแต่มะพร้าวบ่หันได้ลงเนี่ย <laughs> ครับผมนี่ผมจะมาให้เบิ้งปั๊มเดี๋ยวผมจะขึ้นไปว่าอยู่ห่างถึงเนาะอธิบายว่ามันทนแท้ได้รุ่นเนี้ย LG Star เห็นไหมครับปั๊มเบนซิน 2 นิ้วครับ เนี่ยเอาเบิ้งไปก่อนผู้ใดเบิ้งสเปคเบิ้งสเปคเป็นนี่เด้อ เห็นป่ะครับอ่ะนี่นะสเปคเพิ่น หายไปนี่โอ้ผมใช้มาเครื่องเบนซินอันเนี้ยนี่ ปั๊ม LG Star นะซื้อมาตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วป่ะครับ ประมาณ 5 ปีแล้วที่ผมซื้อนะ5 ปี 6 ปี ทนนี่เลยครับสตาร์ทบัสเดียวติดบึมบ่มีงอแงเคียงอย่างแน่นเปี้ย ไอ้น้ำเข้า2 นิ้วออก2 นิ้วครับจากแหงผมก็บ่รู้แล้วเมื่อกี้นะเอิญจังไดก็บ่รู้ ผมให้เบิ่งเอาเด้อครับเมื่อกี้นี่ แต่ผมสิมาให้เบิ่งไว้เนี่ยผมลดลงใส่ไอ้สายยางประมาณ นิ้วครึ่งครับ จาก2 นิ้วมาลดเพราะว่าอันที่ซื้อสายยาง2 นิ้วมันก็แพงครับก็เลยเอาสายยางนิ้วครึ่ง ว่าเอาซุปขึ้นมาถึงนะครับถึงนี่ซุปใส่มะงออยู่ถึงภูพี่ นี่มันอยู่ต่ำ สูงหลายครับสูงขึ้นไปหลายเมตรอยู่เด้นี่ เอาก็นะครับ อันนี้ติดสปริงเกอร์แล้วแต่เป็นส่วนไผ่ครับผม แต่เมื่อนี้เอามาให้เบิ่งว่าผมสูบน้ำใส่มะเงาะเฮ็ดจังซี่มันสิได้ อยู่ได้โดนครับนี่ มีสั่นเลยเด้อครับผมใช้มือถือไทย นี่สายยาง มี2 เส้น คุณพนักงานลัก <laughs> นะครับ เอากระต่อเอา อันนี้ซื้อแต่หัวสปริงเกอร์บางแต่ท่อน้ำนะโอ้ยเบิดเป็น 6,000 7,000 ก็บ่พอครับหรอกนะ ตีไปแล้วประมาณ 7,000 เข้าๆนะแต่อย่างอื่นบ่รู้ได้เบิดหลายกว่านี้บ่ อันนี้เขาก็ต่อครับนี่ อันนี้เขาก็มาต่อเอาท่อนิ้วหนึ่งมาต่อเพราะว่านี่มันนิ้วครึ่งเอาก็เอาท่อนิ้วหนึ่งเพราะว่าท่อนิ้วครึ่งของบ่มีครับ แล้วก็เสียบเข้าเลยง่ายดี น้ำก็ออกดีอยู่ครับ เห็นแบบนี้บ่นี่เอาให้เบิ่ง นะครับ นี่ก็เวลา เดี๋ยว 5 โมงเมื่อนี้วันที่14 เมษายนครับเมื่อสงกรานต์เนี่ยนี่ แต่ปีนี้บ่มีครับโรคโควิด เด้เอาให้แบบเนี้ย เป็นอย่างว่าให้แบบนี้ปะติ มันมีข้อดีของมันอยู่ด้วยครับแต่มันข้อเสียคือเสียเวลาเขามาย่ายถดนี่น่ะ ข้อดีของมันก็คือว่า เขาให้ไปเต็มให้ครั้งหนึ่งนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์บ่หังกับ10 มื้อเลยครับผมมันซึมฮอดทางลุมมันเด้ มันซึมฮอดไอ้พื้นมันพุ่น อย่างน้อยน่ะมี7 มื้อ บางเฮียค้านก็เดือนละ2เฮียพอครับ <laughs> พอให้หลายให้จนท่วมอะครับเอาให้เป็นอันนี้เองไว้ละ พอหาปลูกใหม่เด้ ครับผมจะหาไปเบิ่งมุ้งไปน้ำออก พูนมาตั้งแต่มุ้งทอลงไปพุ่นครับไก่เติบอยู่ด้วยหัน แล้วก็ซุปโอแมมโอแมมดึงลากไปลากมาเนาะ นี่เต็กเดท่อน้ำก็ได้ครับมันเก่าแล้วพร้อมกันตั้งแต่5-6 ปีที่แล้วคือกันไอ้สายยางก็ได้ครับผมนี่ หักเดเต็กเดแต่เคียงก็ทนนี่เลยติดสตาร์ทบัสเดียวยังติดอยู่เลย ผมบ่ได้ใส่ช่วงหนึ่งผมก็เลยได้ไปแปลงอยู่หน่อยนึง มันบ่ได้ติดสตาร์ทแต่เคียหากำลังกลับมาเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ น้ำเช่เบิ่งน้ำขนาดต่อมาจากท่อต่อจากคอเอ้าเพิ่นทอดแล้วครับพอเช่เบิ่งน้ำอยู่เดี๋ยวนี่ เพิ่นทอดละ นี่ ผู้จัดการทอด มันยังบ่เต็มเฮ็ดก็ เนี่ย ปึ๊บ เบิ่งเด้อเบิ่งน้ำออกเด้อครับเด้อ นี่ ข้อดีของมันก็คือว่าเนี่ยบ่แห้งบ่ ทอนิ้วหนึ่งเด้นี่เอ้ยนิ้วครึ่ง นี่ครับเห็นได ให้น้ำแบบ จังซี่นี่โอ้ย อยู่ได้ด่วนครับ อยู่ได้เป็นแบบว่าโอ้ อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่ง ขั้นๆก็ เพื่อนะครับเดือนละ2เฮียพออันเมื่อใดของบ่มีเวลานะครับมีเวลาก็ให้เดือนละ อาทิตย์ละเทียก็ดีครับมันจะได้ซุ่มซื่นดีแต่ก็นี่ก็ถือว่าได้โดนครับ เพราะมันเราบ่ได้หัวสปริงเกอร์เนี่ยมันบ่ทอนี่หรอกแต่มันค้านเสียเวลาครับผม มันลากสายยางนี่ถ้าแม่ผมมีเงินซื้อทอผมก็ซื้อบ่ลากหรอก ไอ้แต่นี่มันลงทุนหลายครับ พยายามมันครับ ปีนี้คงเสียอย่างนี้ไปก่อนจุดกว่ามักงอแงพุ่นน่ะ เนี่ยครับผม ผมให้เบิ่งเคียงเบนซิน2 นิ้วซื้อแล้วครับผมมันทนผมซื้อมาบ่แพงก็ ทึกๆเด้รุ่นเนี้ยทึกคักทึกอีหลีครับบ่รู้ว่าจำบ่ได้ว่าเขาแต่รู้ว่าทึกกว่าเคียงไอ้หยังก็ล่ะเคียงที่ว่าเพิ่น ดีๆนะเคียง Honda หั่น อันนี้ผมว่าโอ้ยคุ้ม เฮง
ตรงนั้นเลยต้องให้ตรงนี้
บ่ให้มันก็บ่ฮอดว่ะ นี่ สั่งบ่ ไป นะครับดีป่ะ ดีอยู่ที่ผมว่าลากไปลากมาออกกำลังกายครับผมยามมื้อแลงเพราะว่าเฮาบ่ได้เคี่ยวได้ฟาวแล้วมื้อแลงเนี่ย เฮาไม่ไปจังได๋สบายแล้วครับ <laughs> 5 โมงแล้วเขาก็พักผ่อนก็มาถดน้ำให้เนาะ เดี๋ยวมื้อต่อไปผมก็จะลากไปถดไอ้ ลากไปถดจังก็ครับถดมักมีอยู่พูนขนุน นี่ ต่อมาใส่แม่ เอาใส่แรงงานเพิ่นก่อนเดี๋ยวอีกต่อเดี๋ยวผมอันถ่ายวิดีโอแล้วผมก็ไปเฮ็ดใส่แรงงานเจ้าของเพิ่นก็ครับ <laughs> ผมถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะข้อดีข้อเสียในการใส่ท่อใส่ปั๊มเบนซินนี่ นะครับผม แต่พลังงาน โซลาร์เซลล์เขาก็มีผลพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ช่วงนี้มันบ่มีกำลังแล้วครับ เราต้องใส่ปั๊ม สำรองเพราะว่ายามมื้อแลงเด้ ยามมื้อสวยผมไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็เลยเฮ็ดบ่ทันครับ นะครับผม ผมที่จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณหลายๆที่เบิ่ง ขอบคุณที่เบิ่งผมจนจบครับผมที่พยายามเฮ็ดวิดีโอที่ดีๆเกี่ยวกับเกษตรมาให้เบิ่งตลอด เพราะว่าผมเป็นมือใหม่หัดเฮ็ด YouTube หัดถ่ายวิดีโอครับ กล้องผมกาจะสั่นแต่ผมใช้มือถือถ่ายครับผม เกษตรแบบพอเพียงครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องพอเพียงเด้ที่จริงผมก็อยากซื้อกล้องแพงๆมาถ่ายอยู่ แต่บ่มีเงินครับผม ให้ผมได้ขายมะงออีก3 ปีก่อนเด้อผมซื้อกล้องแบบ บ่ดิ้นบ่ติงเลยแบบบ่สั่นเลย <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามผมเมื่อนี้ในการวิธีให้น้ำ มะเงาะด้วยเครื่องเบนซิน 2 นิ้วครับผม สวัสดีครับผม